มาสวัสดีครับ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 เอามา มา มาเนี่ยมา มา มา สวัสดีน้องรักสวัสดีพี่สวัสดีสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะสุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะครับสำหรับวันนี้นะครับนะผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะมีตำรวจอาจต้องเรียกว่าเป็นอดีตตำรวจคนหนึ่งนะเคยมีประเด็นกับผม นะแล้วก็เคสนะที่มีประเด็นกับผมจริงๆไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวของผมหรอกนะแต่ตำรวจคนนั้นเนี่ยเคยทำคดีของพ่อน้องแล้วรีดเงินหนึ่งแสนนะครับผมเคยมาที่สอบสวนกลางมาที่ปปปเนี่ยนะประสานทางท่านจิรภพภูริเดชนะครับแล้วก็ท่านเนี่ยมอบหมายทางปปปเนี่ย ลงไปจับกลุ่มนะครับวางแผนกันกว่าสองอาทิตย์อดหลับอดนอนจนบุกเนี่ยไปจับได้เงินคาก้นเลยนะวันนั้นเนี่ยเงินคากระเป๋าหลังเนี่ยห้าหมื่น นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถูกเอาตัวมาที่นี่นะได้ประกันตัวนะครับแล้วก็ถูกให้ออกจากราชการนะ ไม่พอระหว่างทางเนี่ยนะบุกไปบ้านของเคสผมสามครั้งแล้วนะครับต้องบอกว่าสามครั้งแล้วนะแต่ครั้งนี้คือมันมันเกินแล้วผมว่ามันสุดไปนะไปที่สุโขทัยครั้งหนึ่งไปที่อยุธยาสองครั้งนะครับเอาเอกสารไปให้น้องเพื่อที่จะให้น้องเซ็นกับคำให้การ นะกับคำให้การอ้างขอความเห็นใจ นะขอความเห็นใจว่าตอนนี้เมียเป็นมะเร็งมีลูกอยู่สองคนถ้าออกจากตำรวจเนี่ยเขาก็จะลำบากถ้าไม่เซ็นเนี่ยเดี๋ยวพอส่งศาลเนี่ยไปประกันตัวเขาอาจจะไม่ได้ประกันตัวชีวิตเขาจบเลย ผมถามว่าแล้วตอนที่ท่านทำเนี่ยท่านคิดถึงสภาพครอบครัวเขาไหมเขาเอารถทุกคันไปจำนำจำนองเพื่อเอาเงินมาให้ท่าน แล้วท่านบอกไปเคลียร์อัยการได้อัยการคนไหนแล้วผมถามเนี่ยท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงเนี่ยตอนนี้ท่านเป็นอธิบดีเนี่ยอัยการคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยตอนนั้นท่านเป็นโฆษกผมถามเรื่องนี้ท่านก็สอบถามไปบอกว่าเอออันนี้มันก็มีโอกาสที่อัยการจะสั่งไม่ฟ้องด้วย ผมถามว่าหรือท่านเห็นว่าเรื่องนี้มันอาจจะสั่งไม่ฟ้องท่านเลยรีดเงินหรือไม่ตอนท่านทำท่านไม่เคยเห็นใจเขาวันนี้ท่านร้องขอความเห็นใจผมถามพี่น้องประชาชนทุกคนเวลาเนี้ย ท่าน อยากให้โอกาสเขาไหมท่านอยากเขากลับมาเป็นตำรวจมาดูแลท่านไหม ทุกคนบอกผมหน่อย เวลาเนี้ยตำรวจที่ทำแบบนี้เนี่ยมาร้องขอโอกาสเนี่ยท่านจะให้ไหมแต่การที่เขาบุกไปที่บ้านน่ะท่านอย่าลืมนะ ท่านเป็นอดีตตำรวจ ตำรวจมีอะไร ตำรวจมีปืนไงครับ น้องเขาไม่รู้หรอกว่าถ้าทำไม่ถูกใจท่านหรือถูกใจท่านหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านจะเอามากดเขาไหม ถูกไหมท่านไปถึงบ้านเขาใครก็กลัวแล้วผมถามว่าท่านรู้บ้านเขาได้อย่างตำรวจในการไปหาบ้านเขาหรือไม่ อยู่ที่สุโขทัยทำไมท่านไปได้ อยู่ที่อยุธยาทำไมท่านไปได้ ท่านรู้ได้ยังไง ผมถามเนี่ยคดีผ่านมานานแล้ว ทำไมไอเนี่ยมันยัง วนเวียน ไปรังควานเขาได้ ไม่พอนะเอกสารเนี่ย ผมบอกให้นะผมมีคลิปแล้วหลาย อี พี ด้วยนะแล้วเสียงของท่านเนี่ยมีการบอกถึง ผู้พิพากษาทำเอกสารให้ท่านด้วยนะ มันผิดเพี้ยนหรือเปล่าครับถ้ามันเป็นจริงอย่างที่พูดเนี่ยผมถามว่าประชาชนธรรมดาแบบนี้จะสู้กับคนมีอำนาจสู้กับคนที่เขามีพลังได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย ไม่พอนะ ผมเนี่ยนะมาที่ปปป น้องเขามานั่งกับผมที่นี่ มาสอบปากคำ มีตำรวจอดีตตำรวจของปปป ผมแม่งขอขอถามท่านหน่อยนะท่านหักหักหลังเพื่อนพี่น้องท่านหรือไม่ ผมไปลงพื้นที่ตามจับไอ้ตำรวจสารวัตรคนนี้เงินคาตูด ท่านผู้กำกับก็ไปทีมงานเจ้าที่ตำรวจของปปปไปตั้งหลายสิบคน ทุกคนอดหลับอดนอนนะครับทำงานแม่งอยู่กับผมเนี่ยผมรู้เลยว่าอดนอนเพราะผมเองก็ไม่ได้นอน แต่มีอดีตตำรวจที่ปปปเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ใหม่โทรกลับมาหาน้อง บอกให้น้องกลับคำให้การ เฮ้ยนี่ช่วยกันเองไหมเนี่ยท่านช่วยตำรวจอีกคนนึงแต่ผมถามว่าท่านก็หักหลังเพื่อนพี่น้องตำรวจอีกหลายคนหรือไม่ ทุกคนอดหลับอดนอนนะไปทำงาน แล้วเขาจะไปทำทำไมอ่ะแบบนั้นน่ะ นะ ท่านเห็นใจเพื่อนท่านท่านเห็นใจผู้ถูกกระทำไหมท่านเห็นใจเพื่อนเพื่อนตำรวจคนอื่นไหม ตำรวจดีๆอ่ะมีแต่ถ้าท่านเป็นแบบเนี้ยนะผมบอกเลย ถ้าเขารู้นะเขาเสียความรู้สึกใครก็เสียความรู้สึกผมฟังผมยังเสียความรู้สึกเลยคนไปทำงาน แทบเป็นแทบตาย นะแล้วที่แม่งผมบอกเลยนะจุดที่ผมว่ามันต้องเอาสักทีอ่ะนะ ผมเป็นคนที่ให้เกียรติเพื่อนพี่น้องนะครับทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่อันเนี้ยนะท่านแม่งพูดจาไม่ให้เกียรติผมเลยนะบอกว่ากันจอมพลังอ่ะขายข่าว นะผมมีเสียงท่านนะ เดี๋ยวผมจะไปทีละ อี พี นะ กันจอมพลังขายข่าวช่วยคนนะช่วยแล้วก็หายไป นี่ไงผมยืนอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวผมจะเอาท่านด้วยเอาไหมเดี๋ยวผมจะเอาท่านด้วยนะวันนี้ผมว่าล้ำเส้นกันเกินไปนะครับนะผม ถือว่าก่อนหน้านี้นะท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมถูกจับแล้วนะท่านก็ไปดีแคลร์ตัวท่านเองท่าน ไม่มีใคร ไปเอาเงินยัดตูดท่านในคลิปก็เห็นท่านรับเงินเองแล้วเงินก็คาตูดท่าน นะไม่มีใครกลั่นแกล้งท่านท่านทำตัวเอง นะวันนี้ นะคนที่ช่วย ก็ต้องถูกดำเนินการด้วยส่วนตำรวจนะครับบอกว่าอดีตตำรวจที่รีดเงินเนี่ย นะ เมื่อวานนะผมเห็นว่าข้องใจอยากคุยกับผู้หญิงมากใช่ไหมผมให้ทีมงานติดต่อไปข้องใจมาคุยกับผมดิ นะเขาชาวบ้านอ่ะเขาจะช่วยอะไรสู้อะไรท่านได้มาดิท่านมาเก่งกับผมนี่ นะผมเนี่ยนะติดต่อไป ก็ไม่มา แล้วบอกว่าผมไม่มีความยุติธรรมไม่ฟังความสองข้างก็ผมเปิดให้ท่านมาคุยแล้วไงท่านนัดเลยเวทีไหนก็ได้ เจ้าที่ไหนก็ได้โหนกระแสถกไม่เถียงเปิดปากมาเลยหรือต่อหน้าสื่อมวลชนตรงนี้ก็ได้แต่ท่านไม่มาไง หรือไงท่านเก่งเวลาผู้หญิงเขาอยู่กับลูกเหรอ มาเด้ นะครับวันนี้นะผมทำให้ท่านเห็นนะครับว่าเคสไหนเนี่ยนะผมทำสุดผมทำจริงแล้วผมทำเต็มที่นะเดี๋ยวจะให้ท่านได้รู้นะครับว่าหลังจากนี้จะเจออะไรบ้างนะครับ
วันนี้จะมาตามเรื่อง เดี๋ยวให้ผู้เสียหายเล่าก่อนก็ได้ว่า
ผู้เสียหายผู้เสียหายผู้เสียหายเล่าให้หน่อย
เขามาสามครั้งเข้ามาในลักษณะยังไงพฤติการเป็นยังไง
แต่
มา ถ้า ก็มาขอลักษณะแบบให้เห็นใจอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอ่าทางภรรยาเขาเป็นมะเร็ง แล้วก็มีลูกเล็กสองคนอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ครั้งแรกนี่นานหรือยังครับ
เมื่อช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยเองค่ะ
ครับ
ที่สุโขทัยใช่ไหมคะ
ที่สุโขทัย
ใช่ค่ะที่สุโขทัย
ไปกับใครไปยังไงไป
ไปกับภรรยาและลูกเขาค่ะ
ครับ
ไปอ้อนวอนขอร้องเลยเหรอฮะ
ค่ะ
มาด้วยตนเองเลยทั้งสามครั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็มี พอหลังจากสงกรานต์เนี่ยมาอีกมาครั้งแรกก็มา มาหาที่อยุธยา
อันนี้คือครั้งที่สอง
ค่ะอันนี้คือครั้งที่สอง
มากับใครครับครั้งที่สอง
มากับภรรยาและลูกเหมือนกันค่ะ
พูดพูดเหมือนเดิมไหมฮะ
ใช่ค่ะว่าเราไม่เคยมีอะไรแบบให้เกียรติเกียรติกันเราไม่ได้มีอ่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วเราไม่ย้อนถามเขาแล้วว่าทำก่อนหน้านี้ที่เอาเงินเราไปเนี่ยมันทำกับเราทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนค่ะแต่เขาก็บอกว่าก็พี่จะช่วยเหลือเราจริงๆไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ้างว่าที่เขาที่ที่เอาเงินเราไปเพื่อช่วยเหลือเรา
ค่ะ ก็คือจะมันต้องเอาไปให้อัยการจริงๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เขาพูดอย่างนั้นเลย
ค่ะ
อ้างชื่อด้วยไหมคะ
ไม่ไม่มีค่ะมีแต่คำว่าอัยการอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วครั้งที่สามที่ว่ามันไม่ไหวแล้วมันเหมือนจะคุกคามเราเกินไปอะค่ะ
ก็มีเมื่อวานนี้เลยอะค่ะ
เมื่อวานเลย
ใช่ค่ะ
ที่อยุธยา
ใช่ค่ะมีที่อยุธยาเลยเพราะว่าเขาบอกว่าอืมตอนนี้มันจวนเจียนแล้วเขาต้องอ่าช่วยพี่หน่อยว่า เหมือนกับว่าให้เซ็นไอ้นี่ให้หน่อยแล้วไม่งั้นถ้าสมมติว่าเขาอ่าไปมอบตัวอย่างเงี้ยเขาจะไม่ได้ประกันตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เขาถือเอกสารมาเลยไหมคะพี่
ก็เขาถือเอกสารมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วแต่หนูไม่อ่านไม่ไม่ไม่ได้อันนี้เลยหนูบอกว่าเดี๋ยวหนูขอถามทางพี่กันก่อน
พยายามเหมือนจะให้เราเซ็นเอกสารยอมความเหรอ
ใช่ค่ะ แต่แต่หนูก็ไม่ได้ดูเอกสารนั้นหรอกค่ะว่ามันเป็นยังไง
เห็นว่ามีการส่งคนส่งตำรวจมาช่วยคุยช่วยเคลียร์เลย
ก็มันก็มีอะค่ะ ช่วงอ่าเมื่อประมาณต้น ต้นปีเนี่ยค่ะ ว่าอ่ามี ตำรวจจากที่เนี่ยค่ะ ที่เป็นอ่าคนที่เขาสอบปากคำหนูอย่างเงี้ยเขาก็โทรมาบอกว่าอ่า เหมือนกับว่าเราได้ทำบุญเนาะ
อืม
ปล่อยนกปล่อยปลาไป
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ปล่อยนกปล่อยปลา
มีการ
เราจำได้เลยว่าคนนั้นคือพนักงานสอบสวนที่สอบเรา
จำได้ค่ะ เพราะว่าหนูคิดว่าเขาโทรมา เพราะว่าอาอาจจะมาแจ้งว่าอ่าคดีของเราไปถึงไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่แท้โทรมาเพื่อจะขอเคลียร์แทนให้
ใช่ค่ะ
แล้วมีการข่มขู่อะไรมากกว่านั้นไหม
ไม่มีการข่มขู่ค่ะ ก็พูดให้อ่าเหมือนกับว่าเป็นแนวแนว บุญบาปธรรมะอะไรประมาณเนี้ยพี่
แต่ไม่ถึงกับข่มขู่ใช่ไหมไม่ได้เชิง
เอาธรรมะมาคุยเหรอ
ไม่ไม่ได้ข่มขู่ค่ะ
แต่เรารู้สึกไงเวลาเขามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เวลาเข้ามาบ้านเรารู้สึกกลัวไหม
กลัวค่ะ เพราะว่าอ่ามัน มันเหมือนกับว่าเขาเขารู้ได้ยังไงว่าหนูอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึง ไปถูก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บ้านมีแม่กับลูกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่รู้หรอกหนูไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาดีหรือมาร้ายอ่ะแต่ว่ามันก็มันก็น่ากลัวไปค่ะ
อืม
ก็คือเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะที่บ้าน
ใช่ค่ะ
อืม คุณแม่นี่อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่
หกสิบเอ็ดค่ะ
แล้วลูกๆล่ะคะ
ลูกก็หนูอ่าอายุสิบเอ็ดปีเหมือนกัน
ครั้งแรกตอนที่เขามาขอเงินเรากับครั้งเขามาขออ้อนวอนกันเนี่ยพูดจาคนละอย่างกันเลยไหม
ค่ะ ก็คนละอย่างกัน
พูดยังไงบ้างครั้งแรกอะพฤติกรรมครั้งแรกอะครั้งที่มาขออ้อนวอนเนี่ย
ก็ตอน มาตอนนั้นหนูไปอ้อนวอนเขาเนาะว่าหนูไม่มีเงิน แต่ตอนนี้เขาก็มาบอกว่านั่นแหละค่ะ ให้เห็นแก่แบบบาปบุญคุณโทษเนาะถ้าสมมุติว่า ไม่เอาเรื่องพี่อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้มีอะไรโกรธแค้นเคืองกันก็ เรา
ตอนเราไปอ้อนวอนเขาตอนที่เราบอกเราไม่มีเงินเนี่ยเขาพูดอะไรกับเรา
เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่า ไม่หาเงินมาให้อย่างเงี้ย พ่อก็จะต้องติดคุกนะอะไรนะ
มีการขู่เราอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ตอนแรกที่เขาจะเอาเงินนะคะ
แล้วตอนนี้กลับมาขอความเห็นใจจากเรา
ค่ะ
อืม
เราอยากจะบอกอะไรเขาไหมอย่างนี้
ก็ก็อย่างที่บอกค่ะหนูหนูไม่ได้อยากจะไป เอา ไม่ได้อยากจะทำอย่างนี้กับพี่อ่ะแต่ว่าหนูหนูแค่ต้องการความยุติธรรมอ่ะให้ครอบครัวหนูอ่ะเพราะว่าหนูก็มั่นใจว่าทางฝั่งครอบครัวหนูไม่ผิด แต่ทำไมถึงจะต้อง
อืม
เอ่อมาเอาตังมาอะไรอย่างเงี้ยคือ หลักฐานอะไรอย่างเงี้ยหนูพยายามส่งให้พี่ทำไมพี่บอกว่าเออมัน มันอันนี้ไม่ได้หรอกมันยุ่งยากไปอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ว่าเป็นคดีความกันอ่ะ
อืม
ทีนี้วันนี้มามาที่นี่นะ
ค่ะ
อยากจะให้เขาช่วยให้ตำรวจปปปช่วยในส่วนของเราอย่างไง
อืม
ก็ เนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าแค่หนูต้องการแค่ความยุติธรรมแค่นั้นนะ ก็คือเหมือนตอนนี้ครอบครัวหนูโดนกระทำด้วยตอนนั้นที่โดนรีดเงินแล้วก็ยังจะต้องมาซ้ำ แบบนี้อีกอย่างเงี้ยค่ะมีตำรวจโทรมาอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเหมือนกับว่า
อืม อืม
มันไม่ปลอดภัยอะค่ะ
อืมแทนที่จะช่วยเราเรารู้สึกว่าเขาช่วยกันเองไหม
ใช่ค่ะ ใช่หนูก็รู้สึกประมาณอย่างนั้นเหมือนกัน
เขารู้บ้านเราแล้วตอนนี้เรา
อืม
วางแผนยังไงต่อฮะอยากจะ ไปอยู่ที่ใหม่หรือว่าก็ ต้องอยู่ที่เดิมหรืออะไรยังไง
มันต้องอยู่ที่เดิมค่ะเพราะว่ามันอ่าอยู่ที่บ้านมันเป็นบ้านเกิดอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็อยู่มีน้ามีอะไรดูแลคนป่วยอย่างเงี้ยมันไปไหนไม่ได้ค่ะ เขาก็ต้องไปหาหมอเป็นประจำอย่างเงี้ย
แต่มันเป็นแบบนี้มันทำให้เราหวาดระแวงแน่นอนถูกไหม
ค่ะหวาดระแวงเพราะว่าเดี๋ยวลูกเปิดเทอมเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็น่ากลัวค่ะ
อยากบอกกับเขาว่าครับว่าเรายืนยันดำเนินคดีดำเนินคดีเต็มที่ไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้น
หนูบอกเขาไปแล้วตอนที่เขามาหนูบอกว่าพี่มันหนูช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกถ้าเอาตามความจริงให้มันเป็นไปตามความจริงตั้งแต่ตั้งนานแล้วอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็พูดดีๆเนี่ยค่ะหนูก็กลัวเหมือนกัน
อืม
ที่คุณการในส่วนนี้ที่มาร้องนี่คือก็คือให้ให้ตำรวจช่วยตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็มีตัวละครเพิ่มที่คนที่ไปข่มขู่นี่จะให้เขาดำเนินการยังไง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า คือในส่วนนี้นะครับวันนี้นะเดี๋ยวทางอ่า ให้ทางปปปในนี้ผมต้องพูดอย่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะตำรวจมีเยอะตำรวจที่ดีมีเยอะวันนี้นะก็ถือว่าผมมาเป็นพลังให้ตำรวจที่ทำงานแล้วกันเพราะผมลงพื้นที่กับเจ้าที่ตำรวจปปปมีทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานหลายคนที่บุกไปจับแต่ไอคนที่นอกรีดนะครับก็เดี๋ยวจะต้องส่งข้อมูลให้กับทาง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของปปปให้เขาช่วยดำเนินการต่อไปและในส่วนที่ไอ้คุกคามเนี่ยนะวันนี้นะมันประกันรู้สึกว่าจะประกันที่นี่นะครับถ้ามันมีพฤติกรรมในการคุกคามนะก็อาจจะต้องขอยื่นในการถอนประกันนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของคดีความก็อยากจะมาประสานที่นี่เพื่อความรวดเร็วนะครับให้ช่วยดำเนินการสักทีเพราะว่าตอนนี้นะมันคุกคาม นะคุกคามเขามากไปบ้านเขาถึงสามครั้งผมถามว่า เฮ้ยเวลาเนี้ยอยู่ดีโผล่ไปบ้านเขาใครก็กลัวนะ ถูกป่ะแล้วเป็นคู่กรณีกันด้วยอ่ะ นะเห็นว่ามีการบอกว่าจะให้เงินน้องด้วยป่ะ
ก็มีป้าค่ะถ้าหนูแบบว่า
เขาจะให้เงินน้องค่าอะไรนะ
ค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้บอกจำนวนไหมฮะ
อืม
ไม่ค่ะ
เขาบอกจะให้เงินด้วย
ถ้ายอมความเดี๋ยวมีเงินให้ประมาณนี้ไหมคะ
ก็ค่ะประมาณอย่างนั้นแหละแบบว่าให้ค่าน้ำมันอย่างเงี้ยแต่หนูก็ปฏิเสธบอกไม่เอาหนูหนูไม่ต้องการอะไรเลยตอนเนี้ยขอแค่ว่า
ครับ
ได้ความยุติธรรมในคดีพ่อกับครอบครัวหนูปลอดภัยแค่นั้นเอง
อืม นะอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเอาคนที่ไปคุกคามนะเดี๋ยวถ้าตรงนี้ผมเดินยื่นเรื่องแล้วนะครับกับอ่าอีกคนนึงเนี่ยที่เป็นอ่าคนที่ช่วยเนี่ยช่วยเพื่อนเนี่ยนะตำรวจที่ช่วยเพื่อนรักเพื่อนนะแล้วถามว่าหักหลังเพื่อนพี่น้องหรือไม่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะยื่นเรื่องให้ตรงนี้นะครับนะแต่ถ้ายังว่า ดูแล้วแบบเออเขาบอกว่ามันอาจจะทำอะไรลำบากเดี๋ยวผมไปยื่นกับท่านรักษาการผบตรนะเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อ ครับ ไป เอาประชุมห้องไหน
ห้องนี้
อ่ะ อินเสิร์ตก่อนเอามา อินเสิร์ตไหนอินเสิร์ตห้องนู้นเหรอ
ไม่กระจกอะ
นี่นี่
มาแพลว
เดี๋ยว
เข้าไม่ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวผ่านกระจกอยู่แล้ว
มา
เดี๋ยวค่ะ
มากล้องหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอช่างภาพออกไปก่อนนะครับ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะกล้องหน้าแพลวแพลว เดี๋ยวฝาก ไมค์ไว้ก่อนนี่เจอแล้วพิธีกร ประจำ เพจกันกำลังช่วยสู้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวฝากไมค์เอาทุกคนกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะออกมาอัปเดตให้แล้วก็ฝากนี้นะฝากก่อนที่เข้าไปช่วยกันแชร์ออกไปนะครับนะส่งต่อความช่วยเหลือนะให้คนที่เขาทำแบบนี้ได้เห็นนะทุกคนบอกผมหน่อย อยากให้คนคนนี้กลับมาเป็นตำรวจ เพื่อดูแลท่านอยู่ไหม ท่านบอกผมหน่อย นะครับนะบอกผมหน่อยเนี่ยอยากให้เขากลับมาไหมเขารีดเงินชาวบ้านบุกไปถึงบ้านชาวบ้านแบบนี้ท่านอยากให้เขากลับมาเป็นตำรวจไหมท่านพิมพ์บอกแล้วกดแชร์ออกไปเพื่อให้มันมาอ่านคอมเมนต์นะหลังจากพิมพ์เสร็จกดแชร์ไปเพื่อให้มาอ่านคอมเมนต์ให้เห็นนะครับว่าประชาชนเขาคิดอย่างไร เขาต้องการอย่างไรอ่ะมีทุกคนเห็นบอกไม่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 อ่ะทุกคนอ่ะใครคอมเมนต์แล้วแชร์ด้วย อ่ะ
พี่กัน
เดี๋ยวพี่ส่งให้เนี่ย
การลงพื้นที่ไหมเนี่ย
เอาดิ
วันนี้ลงไหม
เดี๋ยวเอาให้สุดเลยโอเคเนี้ย
ไปลงที่ไหนวันนี้
ยุทธยา
ไปลบลพบุรีหรืออยุธยา
ยุทธยา ลพบุรีไม่มีไปยุทธยาเลยตัวที่บ้านนะเพราะว่าเขามีไปถามข้างบ้านเรื่องรถแมคโครใช่ไหม
อ๋อ
มาขอเช่ารถแมคโคร ใช่ไหมจะขอติดต่อขอเช่ารถแมคโคร เพื่อล่อเขาออกไป เพื่อล่อให้เขาออกไปด้วยเทคนิค เทคนิค
จะได้ไม่ต้องเข้าบ้านเขาในบ้านมีกล้อง
อ่าอยู่ในบ้านมีกล้องวงจรปิดอ่ะกล้องหน้าอีกทีกล้องหน้าอีกทีเอามามา
เพื่อนบ้านโอ้
เอามาทุกคนเอามาไหนใครกดแชร์แล้วบอกทีครับไหนใครกดแชร์แล้วบอกที นะเอาเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราไปอยุธยาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปอยุธยาด้วย นะเดี๋ยวเราไปอยุธยาด้วยนะเอานะ ไหนไหนใครกดแชร์แล้วบอกหน่อยดิบอกหน่อยครับเดี๋ยวผมรอดูรอทุกคนแชร์รอดู นะครับ มาก็ให้มันเห็นนี่ว่าประชาชนก็มีพลังไม่ใช่อยู่ดีๆเฮ้ยท่านมีอำนาจแล้วท่านใช้จะใช้อำนาจทำอะไรก็ได้ประชาชนก็มีกำลังครับนะมีพลังมากพอที่จะต่อสู้กับท่าน แล้วทุกคนก็รวมพลังที่จะสู้ ไหนอ่ะแชร์แล้วค่ะแชร์แล้วค่ะเดี๋ยวผมนั่งร้อยแชร์เลยนะเพราะเรื่องนี้นะเอาให้มันเป็นบทเรียนและไอ้ที่ท่านพูดเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยขายข่าวใช่ไหมนะช่วยมาเอาหน้าอย่างเดียวใช่ไหมเอาข่าวใช่ไหมแต่ท่านได้รู้ไงว่าผมช่วยยังไง นะว่าเอาสุดไหมเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านจะได้รู้นะครับเอาเนี่ยเนี่ยดูทุกคนนะตอนเนี้ยนะแชร์เนี่ยรวดเดียวห้าร้อย ห้าร้อยแชร์ขึ้นไปแล้ว อันเนี้ยมาดิส่งต่อให้มันเห็นเดี๋ยวมันนั่งอ่านอยู่แล้วเมื่อวานยังดูไลฟ์ผมเลย นะเมื่อวานยังนั่งดูไลฟ์ผมอยู่เลยแล้วบอกว่าผมไม่มีความเป็นธรรมผมไม่ยุติธรรมผมก็บอกแล้วไงมาดิมาคุยกับผมดิ ถ้าแน่จริงมาดิอยากไปบ้านเคสนั่นแหละมาคุยกับผมดิที่ไหนก็ได้ต่อหน้าสื่อเนี่ยมาดิ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องคุยขอคุยแบบเงียบๆลับๆมีอะไรเหรอ ฮะบริสุทธิ์ใจผมถามว่าบริสุทธิ์ใจกล้าคุยต่อหน้าสื่อเปล่า บริสุทธิ์ใจกล้าคุยเปล่า ฮะเนี่ยตอนนี้อยู่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสองสี่เนี่ยสองสี่หก แปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบหกสิบหก สิบหกขาเนี่ยเอามา มา มาดิเอออย่าเก่งกับคนที่เขาไม่มีทางสู้ดิ มานี่ เออ นะอ่ะทุกคนแชร์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยด้านในแล้ว นะ เรียบร้อยยัง เอา เอาคุยก่อนไหม มาเอาทุกคนกดติดตามนะครับเดี๋ยวผมขอประชุมด้านในเดี๋ยวผมจะฝากไมค์ไว้กับเดี๋ยวฝากไมค์ไว้กับพี่เอายัง ได้แล้วไปเดี๋ยวฝากไมค์ไว้กับบอมไปที่ฝากแล้วคนเลยนะไป สวัสดีครับพี่ จำได้เลย วันนั้นไปกับผมด้วย
โจ้ลูกพี่เอ้ย เข้าเฟรมตลอดเลยลูกพี่เนี่ย
มันตูดเข้าเลยนะประเด็น
นิดนึง